สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเดินทางรอบสนามกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวนำจะถ่ายคลิปเนี่ยระหว่างที่นำอ่ะวิ่งอยู่บนโรลเลอร์เบลดนะคะ รอบสนามว่าที่ในสนามของสวนวิภาภิรมย์ของเรานะคะ มันกว้างขนาดไหน แต่นำไม่ได้วิ่งซะรอบแบบกว้างๆซะทีเดียวไม่ได้ผ่านตรงที่คุณยามนั่งนะคะ แต่ว่าจะเป็นวิ่งในส่วนของสนามที่เป็นครึ่งอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ได้เป็นตรงที่เครื่องเล่นนะคะ ใครที่อยากเห็นข้อความเป็นจริงของตรงนี้ต้องมาดูเนาะ ตอนนี้นำเริ่มวิ่งแล้วนะคะ เริ่มจากรองเท้านำเลยนะคะ วันนี้ก็จะมีคนที่มาวิ่งเนี่ยน้อยมากๆเลย เพราะว่าเป็นอากาศครึ้มอะค่ะ เหมือนฝนมันยัง คนคงน่าจะกลัวฝนตกนะคะ อันนี้ก็คือระหว่างทางที่เป็นลู่เป็นทางลู่เรื่อยๆนะคะ ก็มาตามทางเรื่อยๆ วันนี้ก็มีถังขยะ คุณสำนักงานเขตเอามาวางให้ทางสวนของเราด้วย มีถังขยะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตามทางมา เป็นวิ่งที่พนักงานทำความสะอาดก็กวาดสะอาดมากๆเลยค่ะ ส่วนเจ้าดอกไม้ใบไม้เนี่ยเขาก็จะตกระหว่างทางตลอดทั้งวันอยู่แล้ว พี่เขาทำความสะอาดตอนเช้าเขาก็จะตกแบบนี้ค่ะของเขาทั้งวัน นำไม่ได้วิ่งผ่านตรงสวนที่เป็นเครื่องเล่นเขียวๆนะคะ เพราะว่ามีคนเล่นอยู่ นำก็จะไม่ได้วิ่งเข้าไป นำก็จะไม่ได้วิ่งรอบใหญ่ที่ผ่านตรงหน้าห้องน้ำ นำจะวิ่งรอบกลางตรงสวนนี้ค่ะ รอบเล็กๆตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะตามทางไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางที่จะวิ่งมาสู่ถนนอีกฝั่งนึง แล้วก็หมุนกลับมาที่เป็นตามทางของเขา ก็อันนี้เดี๋ยวนำจะแพนไปให้ดูพี่เขาเตรียมต้นไม้สวยๆเอาไว้ด้วยค่ะ เขาคงจะต้องแพลนว่าจะเอาไปวางที่ไหนสวยๆสักแห่งหนึ่งแน่ๆเลยนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยววิ่งตามทางอยู่ เดี๋ยวจะมีเด็ดๆของสวนนี้นะคะว่าเฮ้ยสวนเรามีอะไรด้วยจะมีต้นมะละกอค่ะ มะละกอกำลังออกลูกด้วย สวยด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเราจะมีคนที่มาปลูกไว้ข้างๆสวน สวยงามมากๆเลย มีลูกมะละกอด้วย ก็เดี๋ยวจะแพนกลับมา นี่ที่สนามนี่อันนี้สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นช่วงเวลาเย็นๆค่ะ อันวันนี้คนน้อย